หัวกลมกลมหนึ่งกลมสองด้วย
อืม
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แต่เขาเซ็นให้นะคะ แต่วันนี้คุณเข้มเซ็นเซ็นลายเซ็นให้นะคะ
อ่า
พร้อมแก้วน้ำด้วยอะใครรักคุณเข้มหัสวี เป็น เอฟ ซี แฟนคลับเขาห้ามพลาดเลยนะคะ รุ่นนี้รุ่นพิเศษ สั่งทำพิเศษค่ะนะคะ ลูกค้ามีบัตร credit card โชว์บัตร credit card หน้าบัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบิลใบเสร็จที่ช้อปปิ้งซื้อของในศูนย์การค้าครบ ห้าพัน บาท รับของรางวัลกับเราก่อนได้เลยค่ะ ด้านไหนมีเรียกทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ทยอยมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ ใครมีตอนนี้วิ่งมาได้เลยค่ะ จะเป็นลูกค้าหน้าบัตรของธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ร่วมสนุกกิจกรรมเล่นเกมกับเราได้ทุกท่านและทุกคนค่ะ รับของรางวัลกับมือคุณเข้มหัสวีได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่รับของรางวัลไปแล้ว ขอความร่วมมือลงทะเบียนรับของรางวัลให้เราด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าลูกค้าได้รับของรางวัลของเราไปจริงๆนะคะ ส่วนรูปที่ถ่ายนะคะ ด้านบนเวทีค่ะ คุณสามารถไปรอเก็บรูปสวยๆหล่อๆของคุณได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของทางยูเรนัสคลินิกได้ค่ะ ตอนนี้ยังมาได้อยู่ค่ะ หน้าบัตร credit card ค่ะ หน้าบัตร credit card นะคะ หรือใบเสร็จค่ะ ช้อปปิ้งซื้อของครบ ห้าพัน บาท รับแก้วน้ำพร้อมลายเซ็นคุณเข้มได้ค่ะ มาค่ะ เหลืออีก สิบ ท่านสุดท้าย สิบ ท่านสุดท้ายมีบัตรโชว์บัตรได้ค่ะ มีบัตรโชว์บัตรได้เลยค่ะ ไม่ต้องเอาบัตรมารูดทำธุรกรรมใดๆนะ ย้ำตรงนี้ก่อนว่าเป็นกิจกรรมการเล่นเกมแจกของรางวัลให้ฟรี ลูกค้าท่านใดที่อยากมาร่วมสนุกกิจกรรมกันนะคะ เล่นกันได้ทุกท่านและทุกคนนะคะ วันนี้ Exclusive มากค่ะ เจอกันกับพระเอกหนุ่มหล่อของเรานะคะ คุณเข้มหัสวี ตัวจริงเสียงจริงค่ะ คนนี้เลยมาถึงแล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคนรออยู่ให้กำลังใจเขาก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะมาบอกเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพด้วยค่ะ แจกแก้วน้ำนะ แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิพรีเมียมค่ะ พร้อมลายเซ็นของคุณเข้มด้วย บัตรมีโชว์บัตรค่ะ ใบเสร็จโชว์ใบเสร็จค่ะ หน้าบัตร credit card ใครมีโชว์หน้าบัตรได้เลย รับของรางวัลกับเราก่อนได้นะคะ จะเป็นบัตรของธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ อย่าปล่อยให้ผู้ชายรอนานนะคะ เขายืนรออยู่ตรงนี้แล้ว มารับได้ค่ะ ใครอยากเล่นเกมนะคะ รับของรางวัลจากมือของคุณเข้มโดยตรงนะคะ ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกันตรงนี้ค่ะ เรียนเชิญกันได้ค่ะ บัตร credit card หน้าบัตรเครดิตของธนาคารอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นหน้าบัตรของอะไรก็ได้ค่ะ เล่นเกมกันได้รับของรางวัลได้ฟรีเลย ใบเสร็จช้อปปิ้งครบ ห้าพัน บาท รับของรางวัลกันกับเราได้ที่บูธกิจกรรมทางด้านนี้นะคะ ตอนนี้ได้เลยบนเวทีค่ะ หากไม่สะดวกในการรับของรางวัล สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ รับของรางวัลบริเวณด้านล่างได้ค่ะ เชิญเลยจ้า มา เลย มาเลยค่ะ มามามาด้านนี้เลยค่ะ มีมาด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ร่วมพูดคุยกันด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาจะเกินนะคะ บัตร credit card มาค่ะ หน้าบัตรของธนาคารอะไรก็ได้รับแก้วน้ำ อันนี้แก้วน้ำรูปพิเศษเลยนะ เป็นรูปอมยิ้มแล้วก็รูปหัวใจ อ๋อ สามารถใช้ได้แบบคุณผู้ชายก็ใช้ได้ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ เชิญเลยค่ะ ใบเสร็จ ห้าพัน บาท รวมบิลได้ หรือจะเป็นหน้าบัตรของธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ มีบัตรโชว์แค่บัตรรับของรางวัลกันค่ะ มีบัตรโชว์หน้าบัตรรับของรางวัลกันได้นะคะ แก้วน้ำพร้อมลายเซ็นของคุณเข้มหัสวี พระเอกหนุ่มหล่อที่หลายๆคนชื่นชอบและรักเขา รักเขาชอบเขามาเชียร์มาชมกันได้ค่ะ ลงด้านหน้าเลยค่ะแม่ค่ะ อ่ะ ด้านนี้อีกหนึ่งค่ะ มีอีกไหมคะ ด้านหลังอีกหนึ่งค่ะ กสิกร เอส ซี บี ที ที บี เค ที ซี กรุงศรี กรุงเทพ กรุงไทย First Choice Aeon The One Bangkok M บัตรอะไรที่ลูกค้ามีโชว์แค่บัตรไม่ต้องรูดไม่ต้องโอน ไม่ต้องสแกน คิว อาร์ Code แจกให้ฟรี ไม่ต้องเอาบัตรมาให้ทีมงานเรานะคะ นี่คือเกมค่ะ นี่คือเกม เกมคือเกมค่ะ แจกของรางวัลให้ค่ะ แจกของรางวัลให้ค่ะ รับของรางวัลกันได้ค่ะ แก้วน้ำพรีเมียม ค่ะ และลูกค้าที่รับของรางวัลแล้วอย่าลืมลงทะเบียนรับของรางวัลให้เราด้วยนะคะ ส่วนลูกค้านะคะที่ถ่ายรูปกับเราพรุ่งนี้เตรียมตัวไปเก็บภาพได้เลยค่ะ รัวๆนะคะ ที่หน้า Facebook Fanpage ของ ยูเรนัส คลินิกค่ะ ใครติดตามอยู่นะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ กิจกรรมเพียบเลยนะคะ ภายในแฟนเพจนั่นเองค่ะ ตอนนี้ยังมีอีกไหมคะ ลูกค้าบัตร credit card โชว์หน้าบัตรเลยค่ะ หน้าบัตรค่ะ มาเลยค่ะ มาค่ะ ลูกค้าติดต่อทีมงานเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ให้พามาเท่านั้นนะคะ ติดต่อทีมงานและเจ้าหน้าที่ของเราให้พามาเท่านั้นนะคะ มีลูกค้าด้านหน้าหนึ่งค่ะ ลูกค้าด้านหน้าหนึ่งค่ะ เจ้าที่ consult รับหนึ่งท่านนะคะ เจ้าที่ consult รับหนึ่งท่านค่ะ บัตร credit card ค่ะ โชว์บัตร credit card ได้เลยค่ะ รับของรางวัลกันก่อนได้นะคะ จะเป็นหน้าบัตรเครดิตของธนาคารอะไรก็ได้ รับของรางวัลกับเราก่อนได้ฟรี แก้วพรีเมียมพร้อมลายเซ็นคุณเข้มนะคะ แก้วพรีเมียมพร้อมลายเซ็นของคุณเข้มค่ะ ใบเสร็จครบ ห้าพัน บาท รวมบิลได้ หรือจะเป็นหน้าบัตรของธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ และอย่าลืมขอความร่วมมือคุณลูกค้าลงทะเบียนรับของรางวัลให้เราด้วย